สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามารีวิวนะครับเจาะลึกหุ้นกลุ่มป้องกันประเทศกันหน่อยดีกว่านะครับว่าใช่โอกาสในการลงทุนของเราหรือเปล่าหรือหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยควรจะมีไว้ในพอร์ตไหมนะครับเราเหมาะกับหุ้นที่ผลิตอาวุธสงครามอุปกรณ์ป้องกันประเทศหรือเปล่านะครับปฏิเสธไม่ได้เลยนะว่าสงครามความขัดแย้งหรือภัยคุกคามทางไซเบอร์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกของเราปัจจุบันเนี่ยมันมีขึ้นทุกวันนะครับสงครามระหว่าง รัสเซียยูเครนนะครับโอ้โหทางฝั่งโน้นนะฮะเกิดสงครามกันนับไม่ถ้วนนะฮะแล้วก็เกิดขึ้นบ่อยครั้งนะครับและไม่มีทีท่าว่าจะสงบสุขได้เลยนะครับโลกของเราเนี่ยก็เลยต้องมี อุปกรณ์หรือว่ายุทโธปกรณ์ต่างๆนะครับที่บริษัทเหล่านี้เนี่ยผลิตขึ้นมานะครับเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับประเทศของตัวเองนั่นเองนะครับ แต่ในฐานะของนักลงทุนครับ บริษัทเหล่านี้เนี่ยเราควรจะพิจารณาลงทุนหรือเปล่านะครับ หากใครที่มองการไกลนะครับคิดว่าอุตสาหกรรมป้องกันประเทศเนี่ยไม่ได้ผลิตแค่อาวุธนะครับแต่ยังรวมถึงเทคโนโลยีล้ำๆอย่างระบบ AI ระบบอัตโนมัตินะครับระบบไซเบอร์นะครับเพื่อเสริมความมั่นคงให้กับประเทศต่างๆทั่วโลกแล้วนะครับ อุตสาหกรรมนี้เนี่ยก็ยังเป็นอุตสาหกรรมที่มีโอกาสในการเติบโตนะครับแล้วก็ยังสามารถไปต่อได้เรื่อยๆนะครับในอนาคตนะ อะไรทำให้หุ้นกลุ่มนี้เนี่ยฮอตฮิตได้ขนาดนี้นะครับเรามาดูกันหน่อยนะครับ อันที่1เลยนะครับรายได้เนี่ยมั่นคงมากเลยนะครับรัฐบาลแต่ละประเทศเนี่ยก็ยังคงทุ่มประมาณมหาศาลครับในการป้องกันประเทศนะครับไม่ว่าเศรษฐกิจจะดีหรือจะร้ายนะครับก็ต้องป้องกันประเทศตัวเองไว้ก่อนนะครับทำให้บริษัทกลุ่มนี้เนี่ยมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ อันที่2นะครับบริษัทเหล่านี้เนี่ยเติบโตได้ไวนะครับความต้องการอาวุธและระบบป้องกันต่างๆเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆทั้งจากความขัดแย้งระหว่างประเทศเองก็ตามนะครับภัยก่อการร้ายหรือภัยคุกคามทางไซเบอร์นะฮะบริษัทที่พัฒนาเทคโนโลยีล้ำๆเหล่านี้นะครับก็จะได้เปรียบนะครับในการขายสินค้าและบริการของตัวเองนะครับ อันที่3นะครับหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นหุ้นที่ส่วนใหญ่จะจ่ายปันผลดีนะครับบริษัทในกลุ่มนี้เนี่ยมักมีนโยบายจ่ายปันผลที่ดีนะครับทำให้นักลงทุนที่ลงทุนในหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยจะได้รับผลตอบแทนอย่างสม่ำเสมอนั่นเองนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไม่ได้มีแต่ข้อดีอย่างเดียวนะครับเรามาดูความเสี่ยงของหุ้นกลุ่มนี้กันหน่อยนะครับ หุ้นกลุ่มนี้อย่างที่บอกนะว่าเป็น กลุ่มที่ค่อนข้างกระจุกตัวนะครับแล้วก็เน้นขายอุปกรณ์พวกป้องกันประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นจรวดยานรบนะครับรถถังปืนหรืออะไรต่างๆระเบิดนะครับ ก็คนซื้อก็ต้องมีลักษณะเฉพาะเช่นเดียวกันนะครับ ความเสี่ยงของหุ้นกลุ่มนี้ก็คืออันที่1เลยนะครับผันผวนตามสถานการณ์ครับราคาหุ้นจะขึ้นขึ้นลงลงตามสถานการณ์โลกและนโยบายรัฐของแต่ละประเทศครับอันนี้เนี่ยเราต้องติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวนะครับอันที่2ครับการแข่งขันใน sector นี้เนี่ยสูงมากๆนะครับบริษัทใน sector นี้เนี่ย ดังๆหลายบริษัทเลยนะครับซึ่งมีการแข่งขันกันอย่างดุเดือดนะครับเราในฐานะนักลงทุนเนี่ยต้องเลือกบริษัทที่มีศักยภาพแล้วก็มีเทคโนโลยีโดดเด่นจริงๆนะครับ อันที่3นะครับในเรื่องของจริยธรรมนะครับบางคนอาจมองว่าการลงทุนในอุตสาหกรรมนี้เนี่ยอาจจะไม่ถูกต้องนะครับ ต้องพิจารณาตามความเชื่อแล้วก็หลักการของตัวเองครับบางคนอาจจะมองว่าการขายอาวุธสงครามเนี่ยเป็นการสนับสนุนให้เกิดสงครามนะฮะอันนี้อาจจะไม่ใช่ความชอบส่วนตัวของเราก็อาจจะพิจารณาไม่ลงทุนในหุ้นกลุ่มนี้นะครับแต่หากใครไม่ติดในตรงนั้นนะครับการมีหุ้นกลุ่มนี้ไว้ในพอร์ตก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ช่วยกระจายความเสี่ยงได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็ต้องมองกันดูอีกทีนะครับว่าเราเนี่ยรับความเสี่ยงตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับและเราเนี่ยกำลังมองหาโอกาสในการลงทุนในอุตสาหกรรมที่สามารถเติบโตได้ในยามวิกฤตอยู่หรือเปล่านะครับบางทีหุ้นอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศเนี่ยอาจจะเป็นคำตอบที่ใช่สำหรับเราก็ได้นะครับเพื่อนๆลองฟังไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงหุ้นอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในระดับโลกกันหน่อยนะครับและทั้งหมดที่โชว์เพื่อนๆอยู่ตอนนี้นะครับก็เป็นอันดับของบริษัทที่ทำเกี่ยวกับอุปกรณ์ป้องกันประเทศนะเพื่อนๆจัดอันดับนะครับตาม Market Size นะฮะอันดับที่1ตอนนี้นะครับก็คือ RTX นั่นเองครับวันนี้มีรีวิวด้วยนะครับ อันที่2 Honeywell นะครับอันที่3 Lockheed Martin ครับเดี๋ยวผมจะบอกหุ้นที่ผมจะรีวิวให้เพื่อนๆได้ฟังแล้วกันนะครับ RTX นะครับ Lockheed Martin นะครับ General Dynamics นะครับ Northrop นะครับแล้วก็อีกหนึ่งบริษัทที่ไม่มีในนี้นะครับ ทำเกี่ยวกับเครื่องบินพาณิชย์นะครับก็คือบริษัทอย่าง Boeing นั่นเองนะครับก็ อันดับของบริษัทเหล่านี้เนี่ย Market Size ก็ยังไม่ได้สูงมากนะเพื่อนๆยังไม่ถือว่าเป็น Mega Cap นะครับที่จะต้องมี Market Size เนี่ย200 billion ขึ้นไปนะครับก็ถือว่ายังเป็นหุ้นขนาดใหญ่อยู่นะครับ ก็เชื่อว่าในอนาคตนะครับก็น่าจะสามารถก้าวไปเป็น Mega Cap ได้ไม่ยากนะครับสำหรับหุ้นกลุ่มนี้นะครับ เรามาเริ่มกันที่หุ้นอันดับที่ 5 ก่อนนะครับไม่ได้เรียงตาม Market Size หรืออันดับอะไรนะครับเพียงแต่อันดับในการมาบอกเล่าเพื่อนๆเฉยๆนะครับดังนั้นเพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสในเรื่องของอันดับนะครับ Boeing นะครับตัวย่อ BA นะฮะราคาตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ186เหรียญเท่านั้นเองครับเพื่อนๆสำหรับ Boeing เนี่ยจุดเด่นของเขานะครับเป็นที่รู้จักในฐานะผู้ผลิตเครื่องบินพาณิชย์รายใหญ่แห่งหนึ่งของโลกนะเพื่อนๆแต่ก็มีบทบาทในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศเหมือนกันครับโดยผลิตเครื่องบินรบนะครับมีทั้งเครื่องบินทิ้งระเบิดนะครับและระบบป้องกันภัยทางอากาศนั่นเองครับความแข็งแกร่งของ Boeing เนี่ย มีประสบการณ์และความเชี่ยวชาญในการผลิตยานอวกาศนะครับมาอย่างยาวนาน มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับ แล้วก็มีเครือข่าย supply chain ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ หน้าหุ้นของ Boeing ครับตั้งแต่ต้นปีนะครับทำผลตอบแทนติดลบไปนะครับอยู่ที่ 28.3%นะครับ เรามาดู 1 ปีกันหน่อยนะครับ ก็ยังคงติดลบนะฮะ 5 ปีก็ยังคงติดลบนะครับ 10 ปีอยู่ที่ประมาณ 55%นะครับ ตั้งแต่เข้าตลาดมาทำผลตอบแทนไปได้ 737%นะครับ เรียกได้ว่า Boeing เนี่ย ตอนนี้เนี่ยก็ยังมีข่าวเสียหายๆเกี่ยวกับเครื่องบินพาณิชย์ของเขาอยู่พอสมควรนะครับ จึงเกิดแรงเทขายออกมาเยอะนะฮะ หากเรามาพิจารณา PE ตอนนี้นะครับ เนื่องจากว่าเป็นบริษัทที่ยังไม่สามารถทำกำไรได้นะครับ จะเห็นว่า EPS เนี่ยติดลบนะครับ และค่า PE เนี่ยไม่สามารถคำนวณได้นะครับ และหุ้นของ Boeing เองนะครับ ก็ไม่ได้จ่ายปันผลด้วยนะครับ Market Size ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 115 billion นะครับ Rating จากนักวิเคราะห์นะ มีทั้ง Buy ทั้ง Hold นะฮะ หากเรามาดู Valuation นะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างแพงแล้วนะครับ อัตราการเติบโตเนี่ยอยู่ในระดับกลางๆนะครับ อัตราการทำกำไรเนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับ โมเมนตัมกลางๆนะครับ แล้วก็ EPS Distribution เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างไม่สู้ดีเท่าไหร่นะครับ ทีนี้เรามาดูประวัติการเติบโตของ Boeing กันหน่อยนะครับ เข้าตลาดเมื่อปี 1996 นะครับ จนถึงปัจจุบันปี 2024 นะครับ Market Size ของ Boeing เนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างมีความผันผวนมากเลยทีเดียวนะเพื่อนๆ ขึ้นไปได้สูงครับ แล้วก็ตกลงมานะครับ ขึ้นไปได้สูงแล้วก็ตกลงมานะครับ เคยขึ้นไป peak ถึงประมาณ 210 240 กว่านะครับ แล้วก็ร่วงลงมานะครับ รูดลงมาหนักมากๆนะครับ จากข่าวอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ไต่ขึ้นไปนะครับ ขึ้นๆลงๆนะครับ เรียกได้ว่าค่อนข้างมีความผันผวนนะครับ และยังไม่ค่อย stable สักเท่าไหร่นะครับสำหรับหุ้นนี้นะครับ หากเพื่อนๆลองมาดูอัตราการเติบโตต่อปีของ Market Size นะฮะ จะเห็นว่าเนี่ยเพื่อนๆมีตัวแดงสลับกับตัวเขียวนะครับ ทุกๆ 3-4 ปีเนี่ยก็จะมีตัวแดงโผล่มานะครับ และการเติบโตต่อปีเนี่ยเป็นตัวเลข 2 หลักบ้าง 1 หลักบ้างนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้เติบโตมากมายขนาดที่จะก้าวกระโดดขนาดตัวเลข 3 หลักนะครับสำหรับ Boeing นะครับผ่านไปหุ้นตัวที่2นะครับก็คือหุ้นของ General Dynamics นั่นเองนะครับสำหรับ General Dynamics เนี่ยจุดเด่นของเขานะครับก็คือเป็นผู้ผลิตเรือรบรถถังนะฮะแล้วก็ระบบสารสนเทศชั้นนำนะเพื่อนๆมีผลิตภัณฑ์ที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับอย่างเรือดำน้ำนิวเคลียร์นะฮะรวมถึงรถถังนะครับ แอปแรมนะครับที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับสำหรับความแข็งแกร่งของบริษัทนี้นะฮะก็คือความเชี่ยวชาญทางด้านการผลิตยานยนต์ทางการทหารนะเพื่อนๆและมีประสบการณ์ในการทำงานร่วมกับกองทัพนะครับทำให้เข้าใจความต้องการของลูกค้าได้เป็นอย่างดีนะฮะสำหรับ GD หรือว่า General Dynamics Corporation นะฮะตั้งแต่ต้นปีนะเพื่อนๆทำผลตอบแทนไปได้ 11.83 นะครับ 1 ปี 30% นะครับ 5 ปี 53% นะครับ ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ 10 ปี 149% นะครับ Max 2,804% นะครับ เรียกได้ว่าเป็นบวกในทุกระยะนะครับ ในทุก time frame เลยทีเดียวนะครับ Forward PE ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 19 นะครับ อยู่ในระดับกลางๆนะครับ ไม่ได้แพงเกินไป แล้วก็ไม่ได้ถูกจนเกินไปนะครับ หุ้นนี้มีจ่ายปันผลยิวอยู่ที่ประมาณ 1.96% นะครับ Market Size น้อยกว่า Boeing นะครับ อยู่ที่ประมาณ 79.67 billion นะครับ Rating จากนักวิเคราะห์เห็นไปในทางเดียวกันนะครับ Buy ทั้งหมดนะฮะ Valuation กลางๆนะครับ Growth กลางๆ อัตราการทำกำไรดีมากนะครับ Momentum นะครับ ค่อนข้างดีนะครับ Revision เนี่ยอยู่ในเกณฑ์กลางๆ นั่นเองนะครับ เรามาดูประวัติการเติบโตของ Market Size ของบริษัทนี้กันหน่อยนะครับ ก็เรียกได้ว่ามีการเติบโตขึ้นแบบเป็นขั้นบันไดนะเพื่อนๆ มีการโตขึ้นมานะครับ แล้วก็พักฐานลงไปนะครับ แล้วก็ไต่ขึ้นมานะครับ พักฐานลงไปแล้วก็ไต่ขึ้นมานะครับ เป็น wave เป็น wave แบบนี้ไปนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็ Market Size นะครับ อยู่ที่ประมาณ 79 กว่าเท่านั้นเองนะครับ ก็จะเห็นว่าตั้งแต่เข้าตลาดมาตั้งแต่ปี 1996 นะ ก็เติบโตมาเรื่อยๆนะเพื่อนๆนะครับ แล้วใกล้จะแตะ 100 billion แล้วนะครับ ก็ยังคงไปได้เรื่อยๆนะครับสำหรับบริษัทนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูการเติบโตต่อปีนะฮะ จะเห็นว่าเป็นตัวเขียวค่อนข้างเยอะนะฮะ มี 2 หลักบ้าง 1 หลักบ้างนะครับ แล้วก็ตัวแดงจะโผล่มานานๆทีนะครับ เนี่ย จะเห็นว่าตัวแดงน้อยกว่า Boeing เยอะนะครับ นี่นะฮะ ก็ให้เพื่อนๆลองดูนะครับ เป็นไอเดียละกันนะครับ เนื่องจากว่าหุ้นนี้มีการจ่ายปันผลนะ ผมเอามาให้เพื่อนๆดูหน่อยนะครับ ถ้าจะเก็บเพื่อวัตถุประสงค์ปันผลหุ้นนี้ตอบโจทย์หรือเปล่านะครับ Dividend Yield 1.96 นะครับ แล้วก็ Payout Ratio อยู่ที่ประมาณ 42.75 นะฮะ 5 year growth rate อยู่ที่ประมาณ 7% ครับ ก็ถือว่าโอเคนะ และขึ้นเงินปันผลต่อเนื่องกันมา 29 ปีติดต่อกันแล้วนะครับ และเป็นหุ้นปันผลที่จ่ายปันผลเป็นรายไตรมาสด้วยนะครับ เรามาดูประวัติการจ่ายเงินปันผลหน่อยดีกว่านะครับ ได้เกรด A บวกเลยนะครับ แสดงว่ามั่นคงมากๆนะครับ ในการจ่ายปันผลนะ จะเห็นว่าเนี่ยนะครับเพื่อนๆ โตขึ้นแบบสวยงามนะครับ แล้วก็โตขึ้นแบบเป็นกราฟที่ไม่มีการตัดเงินปันผลเลยนะ เพื่อนๆอ่ะลองดูในระยะ 10 ปีน่าจะเห็นชัดขึ้นนะครับ นี่จะเห็นว่าเติบโตขึ้นนะครับ สวยงามนะครับ หากใครอยากจะเก็บหุ้นตัวนี้นะครับ หุ้นนี้จ่ายปันผลนะฮะเดือน 1 เดือน 4 เดือน 7 แล้วก็เดือน 10 นะครับ เผื่อใครจะวางแผนในการเก็บหุ้นนี้นะครับ หุ้นตัวถัดไปนะครับก็คือหุ้นของ Northrop นั่นเองนะครับ หรือว่าหุ้น NOC นะครับ หุ้นนี้ก็มีจุดเด่นนะเป็นผู้ผลิตยานทิ้งระเบิดนะครับ เรือรบ และก็ระบบอิเล็กทรอนิกส์ชั้นนำนะครับ มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นที่รู้จักอย่างเครื่องบินทิ้งระเบิดนะครับ B2 Spirit นะครับ แล้วก็ระบบเรดาร์ที่ค่อนข้างทันสมัยนะฮะสำหรับความแข็งแกร่งของ NOC นะครับ ก็คือมีความเชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยี ล่องหนหรือครับหรือว่า Stealth นะครับและมีประสบการณ์ในการพัฒนาโครงการขนาดใหญ่นะครับทำให้ได้รับความไว้วางใจจากรัฐบาลและก็กองทัพนะครับ ตั้งแต่ต้นปีนะครับหุ้นนี้ทำผลตอบแทนไปได้ 2.6% นะครับ 1 ปี 5.06 นะครับ 5 ปีอยู่ที่ประมาณ 36% นะครับ 10 ปี 290% นะครับและตั้งแต่เข้าตลาดมานะครับ 2,440% นะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ Forward PE ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 19 นะครับก็ถือว่าค่อนข้างแพงแล้วนะครับ Yield จ่ายปันผลอยู่ที่ประมาณ 1.72% นะครับ Rating จากนักวิเคราะห์มีทั้ง Buy ทั้ง Hold นะครับ Valuation เนี่ยค่อนข้างแพงนะครับ Growth เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดีนะครับ Profit ดีมากนะครับ Momentum กลางๆนะครับ Revision ค่อนข้างดีนะครับ เรามาดูประวัติการเติบโตของ Market Size หน่อยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับ เติบโตขึ้นแบบ มีนัยสำคัญนะครับ แล้วก็ถึงแม้ว่าจะมีวิกฤตเศรษฐกิจต่างๆนะครับทำให้ Market Size ร่วงลงไปบ้างนะครับ แต่สุดท้ายก็กลับมาได้ตลอดนะครับ เรามาดูประวัติการเติบโตของ Market Size นะครับ ก็จะเห็นว่ามีตัวแดงบ้างนะครับ ให้เห็นบ้างนะครับ แต่ก็ยังถือว่า ไม่น้อยละเพื่อนๆ ก็มีตัวแดงให้เห็นบ้างนะครับ ทุกๆ 3-4 ปีเนี่ยก็จะมีตัวแดงโผล่มาบ้างนะครับ เป็นธรรมดาของ sector นี้นะเพื่อนๆ ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นกัน เกือบทุกตัวนะครับ และทุกๆอย่างนะครับขึ้นอยู่กับกำลังซื้อนะครับ และก็งบประมาณของแต่ละประเทศนะครับในการจัดสรรในการมาซื้ออุปกรณ์ป้องกันประเทศนั่นเองนะครับ ถ้าเศรษฐกิจดีก็ซื้ออุปกรณ์ป้องกันประเทศเยอะนะครับ แต่หากเศรษฐกิจไม่ดีก็อาจจะซื้อแหละ แต่อาจจะซื้อใน อัตราส่วนที่อาจจะน้อยลงนะครับ ทีนี้เรามาดูปันผลจากหุ้นตัวนี้หน่อยนะครับ หุ้น NOC นะครับ yield 1.72 นะฮะ payout ratio อยู่ที่ 30.52 นะครับ payout ratio เนี่ยน้อยนะครับ มีเงินเหลือๆเลยนะครับ 5 year growth rate อยู่ที่ประมาณ 9.29% นะครับ และขึ้นเงินปันผลต่อเนื่องกันมา 20 ปีแล้วนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างมั่นคงเลยทีเดียวนะ ประวัติการจ่ายเงินปันผลหน่อยนะครับ เกรด A บวกเหมือนกันนะครับ แสดงว่าไว้ใจได้นะครับ ให้ดู max เลยนะ โอ้โห หายห่วงนะครับ เพื่อนๆ เนี่ยเติบโตขึ้นแบบเป็นขั้นบันไดนะครับ แสดงว่ากระแสเงินสดดีมากๆนะครับกำไรจากการขาย อุปกรณ์ป้องกันประเทศเนี่ยน่าจะกำไรดีมากๆเลยนะเพื่อนๆ เนี่ยจะเห็นว่ามีเงินมาจ่าย เงินปันผลให้นักลงทุนอย่างต่อเนื่องครับ ไร้กังวลเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะเก็บเพื่อวัตถุประสงค์ปันผลนะครับ หุ้นนี้จ่ายปันผลฮะ เดือน 2 เดือน 5 เดือน 8 เดือน 11 นะครับ โดยยึดจาก Ex Dividend Date นะครับเพื่อนๆ ก็สบายๆเลยนะเพื่อนๆ ใครจะเก็บหุ้นนี้เพื่อปันผลนะครับ หุ้นตัวถัดไปนะครับ หุ้นตัวที่ 4 แล้วนะครับ หุ้นของ RTX นะครับ หรือว่า Raytheon นะครับ Technology นะฮะ หุ้นนี้นะครับ จุดเด่นของเขานะครับ ก็คือเป็นผู้นำทางด้านระบบขีปนาวุธนะครับ อิเล็กทรอนิกส์ ระบบป้องกันภัยทางอากาศนะครับ เพื่อนๆ มีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายแล้วก็ทันสมัยนะครับ เช่น ระบบขีปนาวุธ Patriot นะครับ ที่มีชื่อเสียงนะครับ ความแข็งแกร่งของบริษัทนี้นะครับ ก็คือมีความเชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยีขั้นสูงนะครับ มีการลงทุนในด้านนวัตกรรมอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้สามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่ตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าได้นะครับ และตอนนี้เนี่ย Market Size เป็นอันดับหนึ่งของเราด้วยนะครับ ใน sector นี้นะครับสำหรับ RTX เนี่ยตั้งแต่ต้นปีนะเพื่อนๆทำผลตอบแทนสูงนะครับถึง 35% นะครับ สูงที่สุดเท่าที่เรารีวิวหุ้นใน sector นี้มาเลยนะครับ 1 ปี 32% นะครับ 5 ปีอยู่ที่ประมาณ 33% นะครับ 10 ปีอยู่ที่ 72.13% นะครับ ตั้งแต่เข้าตลาดมา 2,304% นั่นเองนะครับ Forward PE อยู่ที่ประมาณ 20.83 นะครับ อยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างแพงนะครับ และ yield หุ้นนี้อยู่ที่ประมาณ 2.21 นะครับ Market Size 151 billion นะครับ Rating จากนักวิเคราะห์มีทั้ง Buy ทั้ง Hold นะครับ Valuation กับ Growth เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพื่อนๆ แล้วก็ Profit Momentum Revision เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคเลยทีเดียวนะครับ ประวัติการเติบโตของ Market Size นะเพื่อนๆก็ถือว่าใช้ได้นะครับ โตขึ้นแบบที่ควรจะเป็นนะเพื่อนๆ มีพักฐานนะครับ คล้ายๆกับหุ้นอื่นๆครับ จะสังเกตว่า Market Size เนี่ยค่อนข้างผันผวนเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็ไปต่อได้เรื่อยๆนะเพื่อนๆ ถึงแม้ว่าจะร่วงหนักนะครับ หลายเวฟเลยทีเดียวนะฮะเรามาดูประวัติย้อนหลังกันหน่อยครับ การเติบโตต่อปีนะครับ มีเขียว มีแดงสลับกันไปนะครับ แต่ตัวแดงเนี่ยก็จะมีทุกๆ 3-4 ปีเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะคล้ายๆกันนะเพื่อนๆ ถ้าดู pattern แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าคล้ายๆกันนะครับ ก็ไม่ได้เติบโตแรงอะไรมากมายนะครับ เติบโตในระดับ 10-20% ต่อปีนะฮะ แต่เวลาติดลบเนี่ยก็ติดลบ 10 ถึงประมาณ 30% นะครับ โดยเฉลี่ยนะฮะ ก็แล้วแต่เศรษฐกิจในช่วงนั้นด้วยนะครับ เรามาดูประวัติการจ่ายเงินปันผลหน่อยนะฮะ Yield 2.21 Payout Ratio 45 นะฮะ 5 year growth rate ถือว่าน้อยไปหน่อยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 5.59% นะครับ และขึ้นเงินปันผลต่อเนื่องกันมา 30 ปีนะครับ อันนี้ยาวนานที่สุดนะครับ เท่าที่เรารีวิวมานะครับ ดูประวัติการจ่ายเงินปันผลหน่อยนะเพื่อนๆอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรให้ต้องกังวลเลยนะครับสำหรับประวัติการจ่ายเงินปันผลนะครับ เพิ่มขึ้นในทุกๆปีนะครับ และในระยะยาวเนี่ยก็เห็นเทรนแบบชัดเจนนะครับ ใครอยากจะเก็บหุ้นนี้นะครับ เดือน 2 เดือน 5 เดือน 8 เดือน 11 นะครับสำหรับ Ex Dividend Date การจ่ายเงินปันผลนะครับ เรามาถึงหุ้นตัวสุดท้ายนะครับในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศนะครับ ก็คือหุ้นของ Lockheed Martin หรือว่า LMT นั่นเองนะครับสำหรับ LMT เนี่ยจุดเด่นของเขานะครับ เป็นผู้ผลิตยานรบรายใหญ่นะครับ แห่งหนึ่งของโลกนะครับ เป็นเจ้าของเครื่องบินขับไล่ F-35 นะครับที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยนะครับ และยังมีเครื่องบินลำเลียงนะครับ C-130 นะครับ Hercules นะครับ แล้วก็ใช้งานกันทั่วโลกนะครับ รวมถึงระบบขีปนาวุธนะครับที่มีค่อนข้างหลากหลายมากนะครับ ความแข็งแกร่งของบริษัทนี้นะครับ มีสัญญาระยะยาวกับรัฐบาลสหรัฐนะครับ และพันธมิตรนะครับทำให้มีรายได้มั่นคงนะครับ แล้วก็ยังคงพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับสำหรับ Lockheed Martin ราคาหุ้นตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 524 เหรียญนะครับ ถือว่าแพงนะครับ ตั้งแต่ต้นปี 15%ครับ 1 ปี 15%เช่นเดียวกันนะครับ 5 ปี 42% 10 ปี 212%นะครับ ตั้งแต่เข้าตลาดมา 1,567 นะฮะ ก็ถือว่าการ growth ของราคาเนี่ยอาจจะยังแพ้ RTX ไปหน่อยนะฮะ แต่ถ้าเรามาดู PE นะครับ forward PE อยู่ที่ประมาณ 19 นะครับ อยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับ ไม่ได้แพงเหมือน RTX นะครับ แล้วก็ไม่ได้ถูกจนเกินไปนะครับ yield อยู่ที่ 2.4 นะครับ หุ้นนี้เหมือนจะจ่ายปันผลเยอะที่สุดนะครับ Market Size อยู่ที่ประมาณ 125 นะฮะ Rating มีทั้ง Buy ทั้ง Hold นะครับ Valuation กลางๆ Growth อาจจะน้อยไปหน่อยนะครับ Profit Momentum Revision อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ประวัติการเติบโตของ Market Size นะเพื่อนๆ มีแท่งตรงนี้โผล่มานะ ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้เนี่ยเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมานะครับ เมื่อปี 1999 นะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนรู้นะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ก็ Market Size เนี่ยก็ค่อยๆไต่ขึ้นมานะเพื่อนๆ เนี่ย แล้วก็ไม่ค่อยมีเหตุการณ์ที่ร่วงหนักสักเท่าไหร่นะเพื่อนๆ ถ้าเทียบกับ 4 ตัวที่รีวิวก่อนหน้านี้นะครับ จะเห็นว่า Market Size เนี่ยค่อยๆไต่ขึ้นไปนะครับ ความผันผวนเนี่ยอาจจะน้อยกว่า 4 ตัวที่ว่ามานะครับ แต่ก็ในช่วงปี 2010 เป็นต้นมานะครับ 2020 เป็นต้นมาเนี่ยความผันผวนเยอะมากขึ้นเป็นพิเศษเลยนะครับ ประวัติการเติบโตนะเพื่อนๆ เนี่ยเติบโตระดับ 50% นะก็ถือว่าโตเยอะนะครับ แต่เวลาลบก็ลบเยอะเหมือนกันนะฮะ เนี่ยติดลบ 3 ปีติดนะฮะ เนี่ยแล้วก็โตอย่างต่อเนื่องครับ แสดงว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นช่วงหลุมนะ แต่พอโตได้ก็โตระเบิดเลยนะครับ เนี่ย แล้วก็มีโตบ้างลบบ้างนะครับ สลับสลับกันไปนะฮะ ก็จะเห็นว่าช่วงปี 2020 หลังโควิดเป็นต้นมาเนี่ย การเติบโตเนี่ยสลับกันไปกับขาดทุนนะฮะ ซึ่งเป็นกันเกือบทุกตัวเลยนะฮะของอุตสาหกรรมนี้นะครับ เรามาดูประวัติการจ่ายเงินปันผลหน่อยนะฮะ ประวัติการจ่ายเงินปันผลนะครับ yield 2.4 เนาะ payout ratio 44 นะครับ 5 year growth rate 7.68 นะครับ ขึ้นเงินปันผลต่อเนื่องกันมา 21 ปีติดต่อกันนะครับ สำหรับประวัติการจ่ายเงินปันผลก็อยู่ในเกณฑ์ A บวกนะครับ ก็จะเห็นว่าหุ้นในกลุ่มป้องกันประเทศเนี่ยมีประวัติการจ่ายเงินปันผลที่มั่นคงมากๆนะครับ ผมว่าหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยก็เป็น defensive ได้อีกตัวหนึ่งนะครับ ในยามที่ตลาดเป็นขาลงนะฮะ เนื่องจากว่าปันผลเนี่ยมั่นคงมากๆนะครับ เนี่ยเพื่อนๆ ไม่มีอะไรให้ต้องกังวลใจเลยนะฮะ โตแบบสวยงามนะครับ เทรนแบบแนวโน้มเป็นขาขึ้นชัดเจนนะครับ ใครอยากจะเก็บหุ้นนี้นะครับ เดือน 2 เดือน 5 เดือน 8 เดือน 11 ยึดตาม X Dividend Date นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหุ้นทั้ง 5 ตัวเนาะสำหรับหุ้นในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศนะครับ ต่อไปนะฮะเราจะมาดูราคานะครับของหุ้นทั้ง 5 ตัวกันหน่อยดีกว่านะครับ เริ่มจากหุ้นของ Boeing นะครับ ตัวย่อ BA นะฮะ Boeing สำหรับใครอยากจะเข้าเก็บ Boeing นะฮะช่วงนี้ราคาหุ้นก็ยังคงไซด์เวย์อยู่นะครับเพื่อนๆอยู่ตรงแนวรับพอดีเลยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 180 นะครับ ก็ไม้แรกเนาะไม้ที่ 2 ก็ตรงนี้เลยนะครับ 170 ไม้ที่ 3 ก็ประมาณสักประมาณ 160 ได้นะครับสำหรับ Boeing นะฮะ ก็ยังห่างไกลจากไฮตรงนี้อยู่พอสมควรนะเพื่อนๆเนี่ยอยู่ประมาณ 30% ได้นะครับ ยังทิ้งห่างจากไฮนะ ต้องมีไตรมาสหรือว่าข่าวดีๆมา boost นิดนึงนะครับ หุ้นตัวถัดไปนะครับ General Dynamics นะครับ หุ้นนี้ราคาโตดีเหลือเกินนะฮะ แต่ก็มีย่อมาอยู่ที่แนวรับแล้วนะครับ เพื่อนๆไม้ปัจจุบันเข้าได้นะครับ หรือประมาณ 279 นะครับ 270 นะครับ แล้วก็ประมาณ 263 นะครับ 3 ไม้สำหรับหุ้นนี้นะครับ โอ้โห ราคาโตดีมากๆเลยนะเพื่อนๆ หุ้นนี้นะครับ หุ้นตัวถัดไปนะครับ NOC นะฮะ Northrop นะครับ โอ้โห Northrop เด้งไป 2 ไม้ติด น่าจะมีข่าวอะไรดีมากๆ แน่ๆเลยนะฮะ อันนี้พอดีผมไม่ค่อยได้ตามข่าวใน sector นี้นะเพื่อนๆ พอจะมารีวิวเนี่ยถึงได้เข้ามาหาข้อมูลของหุ้นบริษัทเหล่านี้นะฮะ ก็ถ้าเพื่อนๆรอตามแนวรับนะครับ ก็อาจจะเป็นแนวนี้นะฮะ 467 นะครับ 459 นะฮะ แล้วก็ 443 นะครับ ก็อาจจะยากนิดนึงนะครับ ถ้าจะย่อลงมานะครับ อ่ะ หุ้นตัวถัดไปนะครับ RTX สำหรับ RTX เนี่ยมีแรงช้อนซื้อเข้ามาเยอะเลยทีเดียวเพื่อนๆลองดูนะครับ ก็โอ้โหหุ้นป้องกันประเทศได้อานิสงส์อะไรครับเนี่ยนะฮะ ไม้แรกที่เฝ้ารอนะครับ ตรงนี้เลย 104 นะครับ 101 แล้วก็อาจจะล่างเลยนะฮะที่ประมาณ 89 นะครับสำหรับ RTX ตัวนี้ก็เป็นอะไรที่ราคาขึ้นดีนะครับ แต่ช่วงที่ลงก็ลงหนักพอสมควรนะเพื่อนๆลองดูนะครับเนี่ยใครได้ราคาตรงหลุมเนี่ยผมว่า น่าจะยิ้มแล้วนะครับ และหุ้นตัวสุดท้ายนะฮะ Lockheed Martin นะครับ LMT ขึ้นทุกตัวเลยนะเพื่อนๆ น่าจะขึ้นในช่วงที่หุ้น growth ลงแน่ๆเลยนะฮะ หลักฐานหนึ่งนะเพื่อนๆว่าหุ้นกลุ่มนี้ได้อานิสงส์จริงนะครับ ในยามที่หุ้น tech ลงนะฮะ คนย้ายมาเก็บหุ้นกลุ่มนี้จริงๆด้วยนะฮะ ใครอยากจะรอนะฮะ โอ้โห รอลึกเลยนะเพื่อนๆ ไม่รู้จะลงมาหรือเปล่านะฮะ มันไกลเหลือเกินนะครับ ผมให้แนวต้านเดิมนะฮะ อันนี้ให้เป็นไอเดียนะครับ 504 นะฮะ 476 นะครับ แล้วก็ประมาณ 458 นะครับ แต่หากเพื่อนๆมองว่าแนวต้านเนี่ย มันยังสูงไปเพื่อนๆก็มารอไม้นี้เลยนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าจะลงมาตอนไหนนะฮะ เมื่อได้อานิสงส์ขนาดนี้แล้วนะครับ ก็ต้องรอข่าว อะไรบางอย่างนะครับ ที่จะทำให้หุ้นกลุ่มนี้ได้รับความกังวลนะครับ ถึงจะย่อลงมาให้เราได้เก็บนะครับ สำหรับใครที่มีของอยู่แล้วเนี่ย ผมว่าก็น่าจะพอจะช่วย diversify port นะครับ กระจายความเสี่ยงให้กับพอร์ตได้ค่อนข้างดีเนาะ แต่สำหรับใครที่อาจจะยังไม่มีหุ้นกลุ่มนี้นะครับ อาจจะต้องรอจังหวะลงทุนนิดนึงนะครับ รอให้เขาย่อลงมาหน่อยนะ เราถึงจะพิจารณาเข้าเก็บนะครับ แต่อย่างน้อยนะผมว่ามีไว้นิดนึงก็อุ่นใจดีนะครับ แต่ขึ้นอยู่กับมุมมองของเราอย่างที่ผมพูดไปในตอนต้นคลิปนะว่าเราเห็นด้วยกับหุ้นกลุ่มนี้หรือเปล่านะครับ บางคนไม่สนับสนุนสงครามก็อาจจะไม่ชอบเนาะ แต่หากใครที่ไม่ได้ซีเรียสก็พิจารณามีไว้ในพอร์ตก็ดีนะครับ หวังว่าจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้หุ้นกลุ่มป้องกันประเทศนะครับ ที่ ไม่ได้มีดีแค่ขายอาวุธสงครามนะครับ แต่ยังคงมี อัตรากำไรที่ดีนะฮะ มีปันผลที่แข็งแกร่งนะครับ มีรายได้ที่สม่ำเสมอนะฮะ หุ้นกลุ่มนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มนะครับ ที่อยากให้เพื่อนๆเอาไปทำการบ้านต่อนะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันหน่อยนะครับ แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆนะครับ ที่กำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับหุ้นอเมริกาอยู่นะครับ ช่องของเราก็มีหลากหลายคอนเทนต์เลยนะครับ ที่จะเสิร์ฟให้ทุกคนทั้งมือใหม่ แล้วก็นักลงทุนที่ลงทุนมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ และขอให้เพื่อนๆมีความสุขสนุกไปกับโลกของการลงทุนและเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ